เดี๋ยวนะ ยังเห็นหรือยัง เอามาแล้ว สวัสดีคร
ครับ
ับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมาคดีของอุ้มดอนตาลนะครับ ก็เกี่ยวกับคดีที่ถูกกล่าวหาว่ามีการขับเสพ แต่ปรากฏว่าไปตรวจยืนยันผลเนี่ยไม่มีผลเสพนะครับ ก็วันนี้ก็ กับอุ้มก็มีการต่อสู้คดีกันนะฮะ หน้าประตูตอนเที่ยง นะครับเกี่ยวกับวันนี้ผมก็อยู่กับพี่เจมส์นะฮะแล้วก็พี่เปาไกรลาศนะครับสวัสดีครับแล้วก็อุ้มนะครับแล้วก็คุณนายนะครับสวัสดีครับ ก็มีการเริ่มสืบพยานกันตั้งแต่ช่วงเช้านะวันนี้บรรยากาศก็ลุยกันเละตุ้มเป๊ะเลยฮะ แรกๆผมมาก็ยังสงสัยนะครับว่าคดีเป็นยังไงเนี่ยนะครับพี่เจมส์ก็ตีมาจากขอนแก่น
ไม่มาแต่อำนาจครับ
อำนาจนะฮะไปคดีอะไรนะฮะ
ครับ ก็ไม่ไปพาคนแก่ไปทำเรื่อง
ครับ
พาคนแก่นิดนึง
ครับอ๋อคนแก่
<laughs> คนสูงอายุวัยอายุครับ 60ครับ
ใช่ไหมฮะนึกว่าไปเคลียร์ปัญหาครอบครัว
ยังครับ
จริงๆวันนี้บรรยากาศก็รู้สึกว่าสู้กันหนักพอสมควรนะฮะหลังจากที่อุ้มมีการถูกจับ ถูกกล่าวหาใช่ไหมครับวันนี้พี่โสพลบอกเฮ้ยเผื่อได้ตรวจเส้นผมไม่ต้องตัดมาวันนี้ก็ยังรอเลยฮะนึกว่าฮิปปี้ที่ไหนฮะผมยาวมาเลยนะครับ ก็วันนี้มีการสืบพยานกันตอนเช้ากี่ปากนะอุ้ม
สองครับสองสาว
2 ปากตอนเย็นเท่าไหร่นะ
สี่ครับสี่ครับ
4นะฮะมีสืบ6
ช่วงเย็น
ปากวันนี้
ครับ
นักวิทยาศาสตร์การแพทย์มาอีก2นะครับหลังจากถูกจับถูกกล่าวหา แล้วอุ้มปฏิเสธ
ครับ
มีการตรวจปัสสาวะ
ครับ
นะครับแต่ผลตรวจวันนี้รู้สึกแปลกๆนะ
ครับ
ใช่
ไม่มีการซีลปิดฝานะฮะส่งตรวจแต่ผลการตรวจของ ทางตำรวจเขาบอกว่าผลตรวจมีสารเมท แต่ของอุ้มไปตรวจยืนยันผลนะฮะหลังจากได้รับการประกันตัวที่5 โมง 4 โมงครึ่งไปตรวจ5 โมงไม่มีผลเสพ
ครับ
มันจึงเป็นปัญหาที่คาใจกันว่าตกลงการตรวจของตำรวจและผลที่อุ้มไปตรวจยืนยัน นะฮะศาลท่านจะเชื่อตัวไหน มันก็นำมาสู่การต่อสู้เรียกร้องของกลุ่มเรียกร้องความเป็นธรรมบนท้องถนนพวกเรา แปลกไหม แปลกไหมโดนจับตรวจฉี่ตรวจเจอแต่พอตัวเองไปตรวจยืนยันผลเฮ้ยผลไม่เจอ ตรวจที่โรงพยาบาลอะไรนะ
ชนุมาน
ชานุมาน
ชานุมานเขมราช
เขมราช
เขมราชนะฮะ
แล้ววันรุ่งขึ้นก็ศูนย์วิทยา
ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วย
การแพทย์ครับ
นะครับปรากฏว่าของอุ้มที่ไปตรวจด้วยตัวเองไม่มีผล
ครับ
แต่ตำรวจเขายืนยันว่าของเขา หมอตรวจแล้วเจอผลมีการยืนยันไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เจอ ปัญหามันจึงเกิดขึ้นว่าตกลงบรรทัดฐานในการตรวจเนี่ยคือ เจ้าบรรทัดฐานตัวไหน ระหว่างทางตำรวจส่งเอง การปิดผนึก การส่งตรวจนะครับแล้วก็การวินิจฉัยเมื่อเอามาคานกับผลการตรวจที่ประชาชนเราเนี่ยเฮ้ยกูไม่ผิด ขอไปตรวจเองผลยืนยันมา2ผล3ผล4ผลใช่ไหมอุ้ม
ครับ4 คนครับ
บอกว่าอุ้มไม่ได้เสพ วันนี้มีการนำสืบกัน6ปากตอนช่วงเช้านักวิทยาศาสตร์การแพทย์อีก2ทนายอานนท์ก็มีการยื่นเอกสารเข้าไปเพื่อต่อสู้ต้องผลการตรวจนะฮะแล้วก็ประกาศกระทรวงว่าด้วยวิธีการตรวจนะฮะซึ่งตำรวจเขายืนยันว่าในการตรวจเขา ไม่ได้ซีล ไม่มีการซีล
ครับ
ต้องดูว่าศาลท่านจะเชื่อเรื่องการซีลการแพ็กการนำส่งไหม ไม่ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นช่องทางนะฮะช่องทางที่ไปเรียกรับผลประโยชน์ เฮ้ยจะเคลียร์ไหม ราคากันเองนะเว้ยมาช่วงนี้โปรโมชั่น อยากลดราคาช่วงนี้เฮ้ยมาคุยไปคุยด้านหลัง นะฮะมันจะเกิดการ สร้างผลประโยชน์ สร้างธรรมเนียมสร้างประเพณีในการที่ไปตรวจโดยไม่ชอบ ถ้าพวกเราไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้ดิ้นรนในเรื่องนี้ นะครับมันก็ กลายเป็นว่าเขาจะเอาอำนาจหน้าที่ตรงนี้มาฉกฉวยผลประโยชน์ฉะนั้นเราต้องช่วยกัน นะฮะแต่ในตอนเย็นเดี๋ยว ชมท่านอาจารย์เกรียงไกรท่านจะมาเจาะในรายละเอียด อาจารย์เกรียงไกรโทรหาเฮ้ยเป็นไงวะอานนท์มันไหวไหมเฮ้ยเป็นรอดไหม ผมไม่แม่นประกาศกระทรวงเท่ากับพี่หรอกครับเดี๋ยวยังไงพี่วิเคราะห์วันนี้ก็รายงานคุยกันเป็นชั่วโมงกับอาจารย์เกรียงไกรบอกเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวพี่จะเอามาแฉเกี่ยวกับเรื่องประกาศการตรวจต่างๆก็มีการคุย consult กัน แต่บรรยากาศวันนี้เครียดนะ
ครับ
อุ้มมาแต่เช้านี่ไม่ยิ้มเลยฮะ มาเจอที่ศาลนั่งใบแดกไม่คุยกับใครเลยฮะพอบ่ายๆมาดีขึ้นมาหน่อย
ยิ้มหน่อย
ตอนแรกศาลท่านไม่เข้าใจนะเฮ้ยผลตรวจวิทยาศาสตร์คุณจะเอาอะไรมาสู้คุณมีพยานอะไรมีหมอมายืนยันไหม ศาลบอกว่า มันเสียเปรียบเขานะรับดีกว่าไหมศาลจะลงโทษให้สถานเบา ทีนี้พอหลังจากที่เรามีการ เรียนท่านกราบเรียนท่านบอกว่ามันเป็นการต่อสู้เพื่อสร้างมาตรฐาน พวกเราเข้าใจครับว่าโทษเนี่ยท่านสามารถที่จะช่วยเหลือได้ท่านเมตตาได้แต่ทีนี้ใน อุดมการณ์ของกลุ่มเราคือถ้าเราไม่ออกมาเรียกร้องตรงนี้ มันจะเป็นสัพเพณี ตั้งด่านมาเฮ้ยอยากคุยไหมตั้งด่านมาเฮ้ยจะเคลียร์ไหม มันเลยกลายเป็นสร้างค่านิยมมาต่อไปชาวบ้านเราถ้าไม่ออกมาพูด นะฮะเราก็จะตกเป็นเหยื่อ ตกเป็นกลไกในการสร้างผลประโยชน์ใช่ไหมฮะ นะครับก็ในวันนี้ก็มีการสืบกันเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องอุ้มก็คงจะสืบต่อนะฮะมีการเตรียมคดีกัน
ครับ
ก็ หลังจากสืบพยานไปเชื่อไหมศาลท่านบอกเฮ้ย ประกาศกระทรวงต่างๆนี่ศาลท่านก็งงเหมือนกันบอกโอ้มันมีรายละเอียดปลีกย่อย นะฮะบอกว่าทนายอานนท์เตรียมตัวได้ดีมาก ผมบอกผมไม่เตรียมดีหรอกครับก็คือในกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเรา มีการส่งข้อมูลมาช่วยกัน นะฮะบอกเฮ้ยสู้เป็นแนวของกลุ่มส่งประกาศของ คณะกรรมการส่งขั้นตอนวิธีการตรวจส่งอำนาจหน้าที่บัตรป.1 ป.2 เชื่อไหมตั้งด่านเถียงกันบางคนก็บอกเป็นด่านตรวจจุดตรวจ บางคนก็ได้รับจาก
บางทีเขาบอกว่าจุดสกัดจุดตัวร่วมกันหมดเลยบางที
จุดสกัด หนักเข้าไปคือด่านตรวจฮะเฮ้ยรัฐมนตรีว่าการเลยนะเว้ยด่านตรวจนะ
ใช่
<laughs> คือนี่แหละฮะ พอเรามาสัมผัสกับกลุ่มเราจริงๆเนี่ยกฎหมายเราค่อนข้างแม่นกว่าตำรวจเยอะผมบอกเลย ในกลุ่มพวกเราที่ชอบศึกษาในกลุ่มของเราที่ชอบในการที่ต่อสู้ดิ้นรนเนี่ย ข้อกฎหมายเราแม่นประกาศกระทรวง บทบัญญัติการตรวจการออกบัตรนะฮะ พวกเราจะค่อนข้างใช้ได้ดีกว่านะ ผมเห็นแล้ววันนี้บอกโอ้ตำรวจบางท่านคือไม่รู้เรื่องเลย ประกาศคณะกรรมการการตรวจผลยืนยันไม่รู้เลยนะฮะ อ้างอะไรรู้ไหมผมตรวจตามปวิอาญา มาตราอะไรท่าน การตรวจค้นทั่วไปแล้วพรบจราจร43ทวีเขาบอกไหมว่าตรวจรถแค่บางประเภทผมไม่ทราบครับ นะฮะ ก็วันนี้ก็สะท้อนถึงภาพในการทำงานนะฮะว่าเจ้าหน้าที่เราบางคนก็ค่อนข้างที่จะขาดการค้นคว้า นะฮะแล้วก็นำมาสู่การที่มาบังคับใช้กับประชาชน ทีนี้พอประชาชนเราเอาจริง ก็เกิดไม่เป็นมวยซะ นะฮะเกิดไม่เป็นมวย ผมถึงว่ากลุ่มเรานะฮะบางครั้งคนอื่นมองเหมือนกับว่าเฮ้ยทำอะไรกันวะ ว่างมากหรือไงทำไมไม่ไปทำอย่างอื่นคดีโทษก็ไม่ได้หนัก บอกเฮ้ยถ้าเรายอมมันก็ไม่มีบรรทัดฐาน ฉะนั้นวันนี้อุ้มเขาก็ได้พิสูจน์นะฮะอุ้มได้พิสูจน์ว่าแม้นจะเป็นคดีซึ่ง ศาลท่านสามารถที่จะรอให้ได้ ก็คืออุ้มก็บอกอยากพิสูจน์นะฮะถึงจะติดคุกก็ยอมใช่ไหม
ครับ ทั้งชีวิตยังไม่เคยเสพเลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่เคยเสพ
ไม่เคยเสพยาบ้าเลยครับ
เฮ้ยแล้วผลมาได้ยังไงอุ้ม
ผมก็ข้องใจเหมือนกันครับ
ใช่ไหม
ครับ ผมสู้เต็มที่อยู่แล้วครับ
ใครดีดเข้าไปด้วย <laughs> นะ ก็ตรงนี้เราชมภาพบรรยากาศกันนะฮะอยู่นี่อยู่ที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะฮะ ไอ้อุ้มก็พาผมมาไล่อยู่หน้าศาลนี่แหละคุกจ่อคอมาลอมมาล่ออยู่ นะบอกเฮ้ย หน้าศาลนะเว้ยบอก พี่เจมบอกจัดเลยจัดเลยเฮ้ยถนนเลยนะครับเนี่ย
ขอบถนนครับขอบถนนคนละฝั่ง
เอาเล่นอยู่กลางถนนกันเลยนะครับเนี่ยนะก็อยากให้เห็นบรรยากาศสดๆกันในการ ทำกิจกรรมกลุ่มเรานะฮะก็เอาใจช่วยกัน แม้จะเป็นคดีซึ่ง ศาลท่านเมตตาได้แต่บอกท่านครับผมต้องการบรรทัดฐาน นะฮะถ้าประชาชนเราไม่ขึ้นมาต่อสู้เรียกร้อง มันก็จะกลายเป็นเหยื่อเป็นช่องทางที่หลายๆคนจะเอามาใช้ประกอบอาชีพ นะฮะบอกอุ้มบอกสู้ฮะถึงว่าศาลท่านจะไม่เมตตาบอก ไปต่อล้อต่อเถียงเจ้าหน้าที่ก็ต้องเดิมพันกันนิดนึงแต่ในส่วนรายละเอียดพอดีผม consult กับท่านอาจารย์เกรียงไกรแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงเย็นท่านจะเอาประกาศกระทรวง ระเบียบการตรวจระเบียบการออกบัตร ซึ่งท่านอาจารย์ท่านก็เตรียมส่งผมก็ส่งเนื้อหาไปเดี๋ยวจะคุยกันเป็นกิจจลักษณะอีกทีหนึ่งแต่วันนี้เราได้เห็นภาพบรรยากาศนะฮะได้เห็นสีหน้าของอุ้มฮะอันนี้
ครับยิ้มยิ้ม
บอกโอ้ยเมียจะคลอดยังไม่เครียดขนาดนี้เลยฮะหน้าเหลืองเหลืองเป็นไก่ต้มเลยวันนี้ นะครับ เดี๋ยว ยังไงคดีของอุ้มก็คงจะต่อสู้กันไปแล้วอีกเดือนหน้าก็คงจะมาฟังคำตัดสินกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับของวันนี้เดี๋ยวยังไงทางพวกเราก็รายงานสดจากศาลจังหวัดมุกดาหาร
มุกดา ครับ
นะครับให้เห็นภาพบรรยากาศกันเพิ่งลงจากศาลเลยนะฮะเนี่ยออกมาก็มา บรรยายบรรยากาศ ถามอุ้มสักหน่อยฮะยังไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าตัวเป็นไงบ้างอุ้มวันนี้
ครับ รู้สึกแย่เลยครับ
ยังไงให้พูดบรรยากาศหน่อยครับเพื่อนๆเราอยากรู้
โอ้โห
กดดันไปเลย
ตึงเครียดมากเลยครับ
เครียด
ช่วงเช้าเป็นไง
นะฮะ
ช่วงเช้าก็นิดๆหน่อยๆครับ
ครับ
เครียดทั้งวัน
เครียดทั้งวัน
ครับ
เครียดทั้งวัน
แต่ผมจะสู้ครับ
ตกลงไม่ได้เสพจริงๆใช่ไหม
ครับมั่นใจเลยครับ 1,000,000%เลยครับ
นะฮะ แล้วผมทรงนี้ใครออกแบบให้ฮะ
อาจารย์ลุงโสพลครับ
ลุงโสพลบอกให้อุ้มอย่าตัดนะเว้ยเผื่อหมอจะจับไปตรวจ
ครับ
หมอเขาบอกได้กี่วันนะผม
80ครับ
90 วัน
90 80
90 วันนะฮะ
ตัดได้
คือแพทย์มาเบิกความวันนี้ก็คือการตรวจผลเสพของบุคคลซึ่งไม่เสพประจำนะฮะสามารถตรวจพบได้1 ถึง 3 วัน นะฮะอันนี้คือเราเอาความจริงในศาลมาพูดเล่นกันนะ คนไม่เคยได้เสพนะฮะปกติสามารถตรวจสอบพบได้1 ถึง 3 วันนับแต่วันเสพนะฮะแต่กรณีตรวจเส้นผมจะอยู่ได้90 วัน นะครับแล้วการตรวจมี3ระดับเป็นการตรวจเบื้องต้นตรวจระดับที่2และการตรวจถึงระดับที่3เป็นการแยก การที่เราตรวจตามด่านก็ดีการที่เราตรวจอยู่ตามโรงพยาบาลก็ดีเขาเรียกว่าตรวจอะไรนะไมโนกราฟี
ไมโนกราฟีแล้วก็เป็นกรด อะมิโนกรดจะเป็นกรดอะไร
ครับ ใช่แต่ในการที่ตรวจละเอียดที่จะต่อสู้ในศาลต้องแยกการที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เท่านั้น นะฮะมันมี3ระดับ ก็เดี๋ยวยังไงเราก็มาช่วยให้กำลังใจอุ้มกันอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้ดูน่าเครียดเดี๋ยวก็คงจะต้องให้กลับไปพักผ่อนกัน นะเดี๋ยวมีรายงานข่าวการต่อสู้การจัดกิจกรรมกลุ่มเรายังไงผมก็จะพยายามรายงานให้เป็นระยะ รวมทั้ง ครับ ใช่ไหมฮะ
สาราบุญ
เดี๋ยวเชิญคุณนายหน่อยฮะเป็นยังไงครับวันนี้
ไม่อยาก
อยากให้เล่าบรรยากาศนะฮะกับท่าน
ไม่อยากออกหน้ากล้องอาย
ทนายอาสานะฮะท่านทนายสราวุธ
ครับ
นะฮะนาสมดีใช่ไหม
นาดี
นาโศก
นาโศก
นาโศกนะฮะท่านก็เป็นทนายที่น้องอุ้มขอให้ช่วยเหลือหลังจากทนายคนแรกเขาแต่งเข้ามาเขาบอกให้คดีขี้หมา
นาโศก
นะฮะบอกว่า
ไม่รับ
รับสารภาพซะ ก็เลยเปลี่ยนไม่ยอมสู้ให้แต่มาเจอท่านสราวุธนาโศกท่านก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวสู้ให้วันนี้ก็มีการคอนแทคกับทนายอานนท์เก่งมากฮะทนายถือว่าเป็นอาวุโสนะฮะว่าความมาเกือบ20 ปี ท่านก็มีการส่งเอกสารช่วยพี่อานนท์ส่งโอ้โหวันนี้รับมุกกันดีมาก แต่พรุ่งนี้ก็ทนายอานนท์ติดภารกิจนะฮะอาจจะต้องเดินทางแต่ก็จะมอบหน้าที่ต่อให้ทางทนายขอแรงนะฮะท่านสราวุธ
ครับใช่ท่านสลาวุธ
ว่าความดีมากนะฮะ20 กว่าปีเหมือนกันประสบการณ์ว่าความดีเท่าๆทนายอานนท์เลยไปอนุญาตไล่ๆกัน
ครับ
นะครับก็ต้องฝากน้องอุ้มแต่ท่านดีนะวันนี้เร็วมากในการโต้ตอบข้อกฎหมายส่งเอกสารเร็วมาก นะครับถือว่าน้องอุ้มโชคดีนะครับแต่ใน
ก็พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมครับจอจานชดีก็จะมาเหมือนเดิมก็จะแจ้ง ข่าวแล้วก็แจ้งความคืบหน้าให้ได้รับทราบกันนะฮะทุกคนนะครับ
ครับ
จอจานชดีก็มาเหมือนเดิมฮะ
ครับ บรรยากาศดูนะฮะอันนี้ถนนหน้าศาลเลยนะฮะ แต่อย่าถ่ายเข้าไปในศาลเลยฮะเดี๋ยวพวกเราจะไม่พ้นคุกกัน <laughs> ตัวนี้เป็นหน้าเขตของมุกดาหารนะฮะเขตมุกดาหาร
เขตข้างนอกครับข้างนอกพื้นที่ข้างนอก
พื้นที่ด้านนอกนะฮะ บอกให้มันหาสถานที่ดีๆหน่อย <laughs> พี่เจมบอกเอาถนนเลยพี่
ตรงนี้ถ้าไปที่อื่นมันไกล
ไฟบังคับนะฮะปกติธนานนท์ไม่ค่อยข้างทางนะฮะอายฮะคนเยอะ โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเรารายงานสดจากหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับมีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จอจานใช้ดีใช้ดีหรือใช้ดี
ครับ ใช้ดีครับ
ใช้ดีนะฮะพรุ่งนี้ผมรบกวนใช้มาอีกรอบหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ ได้ครับ
ก็รายงานสดให้
เต็มที่ครับเต็มที่
เพื่อนๆเรากลุ่มสมาชิกของนักรบด่านเถื่อนเรา ช่วยๆกันในการ ต่อสู้เรียกร้องกันต่อไป
ครับ
ถึงหลายคนจะมองว่ามันเป็นเรื่องขี้หมา แต่พวกเราคือต้องการมาตรฐาน
ใช่
นะฮะไอ้เรื่องขี้หมานี่แหละเราถึงก่อตั้งกลุ่มเราขึ้นมาได้แล้วก็สร้างมาตรฐานอีกหลายๆคดี ที่เชียงราย ตอนแรกบอกให้คดี เดือดร้อนรำคาญปรับ 2,000 ผมกับอาจารย์เกรียงไกรตีรถตู้ลงไปเชียงรายนั่งโอ้โห ทางแบบอย่างนี้เลยนะ
ครับ
สุดท้ายพอศาลตัดสินกลายเป็นมาตรฐานเกือบทุกคดีทั่วประเทศ นะฮะ
เอาตัวนี้มาขู่อย่างเดียวเลย
เฮ้ยเดือดร้อนรำคาญเดือดร้อนรำคาญถามว่าทำไมผมต้องถ่อสังขารลงไปไกลขนาดนั้นนี่แหละคือที่มา
อ่า
ของน้องอุ้มเหมือนกันนะฮะหลังจากคดีนี้ผ่านไปก็คงจะกลายเป็นมาตรฐานในการตรวจพอสมควร
ครับ
คำพิพากษาน่าจะถูกตีพิมพ์ไว้เป็นมาตรฐานต่อไป
เป็นคนแรก
คนแรก
ใช่ที่กล้ามีปากมีเสียง
คนแรก
<laughs> นะก็ให้กำลังใจกันนะครับ พวกเราจะสร้างมาตรฐานต่อไปด้วยกันนะฮะยังไงก็รวมกลุ่มกันไว้ จากสิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็ทำเพื่ออีกหลาย ๆ คนนะฮะเขาก็จะได้อานิสงส์จากเราไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับพี่เจมส์ครับ
ครับ
พี่เปาสวัสดีครับอุ้มครับนะครับ ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ มีพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จอจานไฉดีก็จะมา
สารต่อ
ประสานต่อนะครับ สวัสดีครับ
ครับ